เพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมแจ็คเชี่ยวชาญมาพาทำนะครับ กระดานดำนะครับไว้บอร์ดด้านหลังเอ้ยไม่ใช่นะครับ ทำชั้นวางเครื่องมือนะครับด้วยตัวเองนะสไตล์ช่างๆกันเนี่ยแหละนะครับ แต่ ตอนนี้ผมมีนะครับไม้กระดานนะครับเป็นไม้นะไม้อัดนะอยู่1อัน แล้วก็ชั้นวางเนี่ยที่ทุกคนเคยเห็นในไลฟ์ของพี่แจ็คอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะมาทำชั้นวางแต่ว่านะ ผมเนี่ยยังติดปัญหาเรื่องการเจาะยึดผมจะเอาเครื่องมือตัวไหนใช้ดีนะครับเพื่อนๆนะ ทายไปพร้อมกันซิว่าผมจะเอาเครื่องมือตัวไหนนะครับมาจบปัญหานี้นะครับแล้วมันจะง่ายกว่าเยอะเลยถ้าเราต้องใช้มือขันเนาะโอเคครับทุกคนมาชมกันต่อแต่โอ้โหเจออีกปัญหาหนึ่งบังเอิญว่านะครับผมมีดอกอยู่นะครับสั้นๆอย่างนี้เองเนี่ยผมจะเอาสว่านอะไรมาจับเดี๋ยวก็จับไม่อยู่นะครับหัวหลุดหัวรูดกันพอดี ไหนลองสิสำหรับตัวนี้นะไหนลองแหย่เข้าไปนิดนึงจับได้แค่นี้เองนะครับเพราะว่าผมต้องการเจาะให้พ้นกับเจ้าตัวไม้เนี่ยทะลุนะครับจากไม้เข้าไปหาเหล็กจับแค่นี้เอง ดอกก็สั้นแบบนี้ เนาะแล้วก็จับยังไงเนาะ อ่ะ อึ๊บ อึ๊บโชคดีนะครับรุ่นนี้เขามี นะตัวคลัตช์ล็อกพิเศษนะครับเกียร์ไม่หมุนไปเลยนะมันเป็นคลัตช์ล็อกพิเศษ มีข้อดีนะ นะเพื่อนๆพอจะทายออกไหมว่าเป็นตัวไหนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเจาะกันเลยดีกว่านะครับจากตรงนี้แล้วดูซิว่ามันจะทะลุไหม ว้าว ง่ายมากๆครับ เจาะรูนำเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเจาะนะครับน็อตนะที่เรียกว่า เป็นปลายสว่านนะตัวนี้เป็นปลายสว่าน แล้วก็ยิงหนีบเข้าไป นะครับด้านในแบบนี้เลย เอาให้ติดนะระบบสามารถปรับได้ครับทุกคน นะบิดไปที่ประมาณ เบอร์16แล้วกันปรับ torque ไป พอสุด torque แล้วนะครับนะระบบก็จะตัด auto แบบนี้ครับหัวน็อตจม สวย แบบนี้เลยรูที่1จบ เจาะอีกทีนะครับทุกคนทีนี้นะครับผมจะเจาะแบบใช้นะครับเรียกว่าหัวสกรูปลายสว่านไปเลยทีเดียวนะจะได้ไม่ต้องเจาะนำมาดูแบบนี้กันบ้าง หัวจมสวยงามแบบนี้ครับ เฉลยครับ สว่าน 2 ระบบนะครับ ในชุดของโอซุกะแบตเตอรี่ 1 ก้อนแท่นชาร์จ1แล้วครับ แล้วก็กล่องเป็นกล่องกระดาษแบบนี้เลยครับทุกคนนะ เครื่องมือดีๆ มีชัยแปลว่าเครื่องชัยในที่นี้หมายถึงว่าชัยอะไร ไม่ใช่ชัยโยนะ แต่หมายถึงว่าเราก็จะสามารถสร้างนะครับ อุปกรณ์ชั้นวางรีโนเวทบ้านของเราได้แบบนี้ด้วยตัวเราเอง ซื้อกระดานในราคาหลักร้อย แล้วก็ใช้สอยสิ่งที่เรามีนะครับ อย่างคุ้มค่า อยากรู้ว่าเป็นยังไงคุ้มค่าแค่ไหน กดในตะกร้าเลยจ้า